ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Drawing Thawon กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมา บอกผมก็จะมาบอกยูทูบเบอร์ที่ชอบนะครับผม ซึ่งหัวข้อนี้เราเคยทำ เอ่อเราเคยทำ part part แรกไปแล้วนะครับ ไปดูได้ เพราะว่าผมก็ทำเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยากทำอีก คราวที่แล้วเนี่ยผมได้ทำในสมุดอีกเล่มหนึ่งนะ แล้วผมก็จำไม่ได้ว่าบางช่องเนี่ยอาจจะซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะหารายชื่ออันนั้นก่อนนะ โอเคนะครับก็ คลิปที่ผมทำไปนะครับ ก็เมื่อหลายเดือนก่อนละ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับว่ามี ช่องอะไรบ้างที่ผมทำไปแล้วนะครับ แต่เท่าที่จำได้เนี่ยก็มีหลายช่องเลยนะครับ แล้วก็ช่องเกี่ยวกับ Skibidi Toilet เนี่ยเอาไปหมดแล้วด้วย ทีนี้ผมก็จะมาเอาใหม่เลยนะครับผม โอเคเปิดกันมาด้วยช่องแรกเลยนะ ช่องแรกของเรา ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็เคย นำเสนอช่องนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือช่องที่ทำ Madness Combat นั่นเอง ใครเคยดู Madness Combat ก็ บอกได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ต่อไป ช่องที่สอง ช่องนี้เนี่ยก็เหมือนกับ ช่องที่แล้วเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เคย พูดถึงช่องนี้ไปแล้วเมื่อวานนะ เออ มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวหาก่อน <coughs> ชื่อ นี้นะครับ ช่องที่ทำเกี่ยวกับ อะไรนะ Team Fortress The Winglet นั่นเอง ช่องที่สามนะครับ ช่องที่สาม คือช่องอะไรนะ ผมจำไม่ได้ละ เอ่อ หาก่อนหาก่อน ช่องนี้นะครับก็คือช่องที่ ดีมากๆนะครับ เพราะว่าแบบเป็นช่องวาดรูปนะ เออ วาดรูป อืม เอ่มยำยำ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อจำชื่อได้แล้วนะครับผม ช่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า Base Channel นั่นเอง วาดรูปนะคะเป็นช่องวาดรูป แล้วท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามีช่อง Base Channel แล้วเนี่ย ตามด้วยอีกช่องหนึ่งเลยครับผม ช่องช่องนั้นเนี่ย ก็คือช่อง Campus Printer นั่นเองแต่เขียนยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อช่อง Campus Printer นะครับ ใครอยากติดตามเนี่ยก็สามารถ ติดตามได้นะครับหรือใครติดตามอยู่แล้วเนี่ย ก็ก็ดี นะครับ อุ้ย ตัวยูนเนี่ยเขียนผิด ต่อไปอีกช่องหนึ่งครับก็เป็นช่องวาดรูปเหมือนเดิม แล้วก็เป็น ช่องช่องอะไรนะวาดรูปเกี่ยวกับ Skibidi Toilet เช่นเคยนะครับ ช่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่องที่วาดสวยมากนะครับ ช่อง วาดสวยมากนะครับเพราะว่า ช่องนี้เขาก็แบบวาดสวยใส่สีก็สวยนะ ช่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า เอฟ เอ็กซ์ ทู Channel นะครับ ใครติดตามบ้างนะ นี่นะครับ เหลือไม่มากแล้วเพราะผมก็ไม่ได้ติดตามใครเยอะเท่าไหร่ นะฮะ ต่อไปอีกช่องหนึ่งเนี่ย ช่องที่หกนะครับ ช่องที่หกอืม เอ่อเป็น ช่องนี้เหรอผมก็ไม่รู้จะเอาช่องอะไร หาไม่เจอนะครับ เอาช่องนี้ละกัน ผมก็ดูนะ เออ ดูอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ดูเลย ช่องพี่แจ็คกี้ ซี เอช นะครับ ช่องน้องรักของเรา แจ็ค กี้ ซี เอช อืม อีกช่องหนึ่ง เป็นช่องเล่น Minecraft นะครับ เพราะผมชอบดูเขาเล่น Minecraft นะมันสนุกดี ช่องนี้ผมดู ก่อนช่อง ไหนๆเลยนะ ช่องนี้ผมดูแรกสุดเลยนะครับ ช่องนี้เนี่ยผมอ่านชื่อไม่ออก แคมป์หรือเปล่า ช่องนี้ชื่ออะไรนะ ใครรู้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่านว่าอะไรเอ่ย นี่นะครับ เอ็ม วาย แซด แล้วก็ช่องเล่น Minecraft อีกช่องหนึ่งเนี่ย ก็คือกิปปุริ ฮ่าฮ่า ช่องกิปปุรินะครับ เนี่ย ซี เอช นะ สิบช่องนะวันนี้นะ เออ Minecraft อีกเช่นเคยนะครับผม ช่วงนี้เขาก็เล่น Minecraft เหมือนกันนะ มีชื่อว่า Relax นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ Relax แล้วก็ช่องสุดท้ายก็ ก็ Minecraft เหมือนเดิมนั่นแหละ ช่องสุดท้ายเป็นช่องเล่น Minecraft เหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็ สนุกนะ นะครับผม เอิ่ม อ่านไม่ออกเหมือนเดิม เพมอส หรือเพอะไรอะ ประมาณนี้นะครับ ช่องที่ผมดูประจำเลยนะ อาจจะไม่ได้ดูประจำแต่ก็ ดูทุกวันนะครับ ดูทุกวันจริงๆนะบอกไว้ก่อน สนุกนะครับช่องเหล่านี้ ใครชอบช่องไหนเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากไปติดตามช่องไหนเนี่ยก็พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็ใครเคยดูช่องไหนเนี่ยก็พิมพ์บอกกันได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็บายละ บาย